ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพรพารวยเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภาพรพารวยเด้อเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้มาวัดโนนจำปาเด้อค่ะ วัดหลวงปู่คำตาค่ะ เพื่อสิเห็นได้ยินข่าวว่าแม่หอมหวนเพิ่นสิมา ล่ำ บวงสรวงเนาะค่ะเนาะค่ะ แอดก็จะพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าเพื่อมีแนวทางดีๆเด็ดๆโตใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะว่าแอดจะพาไปชมเนาะค่ะเด้อค่ะ ค่ะ เอฟ ซี แอดก็พายางชมบริเวณรอบๆวัดก่อนเด้อค่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่ๆที่ปูบอกให้เบิ่งอยู่ระยะไกล
เป็นเลขห้าตัวเดียวโคโล
อ่า
มามาไกลๆบ่เห็นตัวอื่นเห็นซ้ำนี่ล่ะต้น
อันนี้เราเบิ่งระยะไกลเนาะ
เอาจับคู่ลองมาดูเกะ ถ้าถ้าถ้าให้จับคู่นี่เนาะ คือจับหาเก้าหาว่าซั่นก็หาเก้าเก้าหา
เขียนใส่กระดาษปูบอกแสดงว่าแม่นแล้ว
แม่นแล้ว
อืมแสดงเราบ่เว้า
แม่นแล้วบ่ปู
ปูเราบ่เว้าเราให้แต่ให้อาจารย์เจตูเขาเจตูว่า ห้าเก้าห้าห้าห้าเก้านี่เนาะปูว่าเขียนใส่กระดาษเลย
ที่แรกปู่เรานิมิตฝันว่าให้เบิ่งอยู่ต้นไม้ที่ปู่
นะคะเด้อ นี่ก็จะเป็นเหล็กไหลค่ะ
ชัดเจนแล้วล่ะเนาะ นี่ล่ะ
เพื่อนเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้หลวงปู่ลงเบิ่งต้นไม้แหน่ ฮะ
ตอนนี้จะเป็นเลข
เอาไปพี่ หาปากกาให้เราด้วย
หาปากกาบ่ ปากกาหลายอยู่ปูอยู่นี่
เราเขียนให้เบิ่งแหน่เราได้
โอ้ให้ยายตู่ให้แม่ตู่เขียนให้
ห้ามันสิบ่มา
ค่ะน้ำกลนน้ำกลนค่ะ
นี่หาปากกาได้อยู่กับเฮาเขียน
เจ้าเห็นตัวเดียวกันกับข่อยเห็นตอนข่อยนั่งอยู่ไกลๆแต่ว่าอันนี้ อันนี้
ใส่ซองน้ำในซองน้ำใน
ไปไปไปเบิ่งไป ไปฟังปูพะนึง
ใส่ใส่เจตูซี่ซี่ให้จักบาทเนี่ย มามา
อืม
มาไปอัน
นี่
ใส่
ฟังปูฟังปูสักคนจัง
มุมที่
มา
นี่นี่นี่
ปูจังบ่ได้เว้าหลายเที่ย
นี่เลขแปด
อืม
นี่เลขห้านี่เลขศูนย์ นี่มุมนี่ครับนี่นี่
เอาใส่
เลขแปดเลขห้า
อืม
เลขศูนย์
อืม
แต่เพิ่นว่าเห็นเลขสามมาทำเบื้องที่เราเห็นเลขสามของคนเนี่ยเอ้า
อืม
บ้านประมาณไหม
ค่ะเด้อ เอฟ ซี ท่านใดตาดีๆก็ส่องมึงนะคะเด้อเพิ่นว่าเห็นเลขแปด เลขห้าว่าซั่นค่ะ อืม นะคะเด้อแต่ว่าเลขงามอยู่ค่ะ
มาบ่ทันเจ้าค่ะ
เอามาหันหมู่บ่
ค่ะขอขอ
สาธุสาธุค่ะ
บ่กาแดงตัว
ขอนิมิตใหม่แน่เจ้าค่ะ
ฮะ
ขอฟังนิมิตไอ้ปูให้ม่แน่เจ้าค่ะ
โอ เมื่อคืนนี่มีตัน คล้ายๆ กึ่งหลับกึ่งตื่นนะผู้มันมาบอกกันเนาะ ให้เบิ่งต้นไม้เอาเด้อตื่นขึ้นมาน่ะ ให้ให้ลูกให้หลานเนาะเพิ่นว่าจังซี่อยู่ต้นไม้นั่นล่ะบ่ให้ยุ่งได้ให้อยู่ต้นไม้เพิ่นว่า ต้นไหนล่ะ เอ้าต้นอยู่ข้างอ่างเพิ่นว่าจังซี่ข้างอ่างปู่ย่าว่าจังซี่เพิ่นว่าข้างอ่างน้ำ นั่นล่ะ มันคือบ่เห็นเอาไปเบิ่งดีๆแล้วว่าจังซี่เนาะ ก็เลยเอ่อ เห็นลูกหลานเขามาก็เลยบอกแนะนำให้นั่นล่ะ แนะให้เขาไปเบิ่งนั่นล่ะเห็นเป็นตัวจังไดลูกหลานมันเห็นแล้ว ให้เพิ่นเห็นด้วยอันยามาลงส่งเพิ่นเอาจังไดตัวใด
ก็นั่นแหละจ้ะเพิ่นเขียน
เขียนตัวเขียนให้เพิ่นตัว คือว่าเอาแดงยิงครึ่งโลดคือเขาแน่
อัน แม่รัดเราเขียน
อ๋อแดง
เย้าเขียวหาแดงยิงครึ่งเหรอเนาะ
โอ้เอาแดงครึ่งครึ่ง
เออแดง
แม่นก็สิแม่น
แดงจึงครึ่ง
แดงยิงครึ่งเฮาอยู่ไสน่ะ
แดงครึ่งครึ่งแดงครึ่งครึ่ง
มันต้องแดงเจียงคืนมันจังแมนนี่ติปู
มันค่อยคัก
ไปคัด
อืมแม่นแม่นแม่น
ใส่นอกแดงครึ่งครึ่ง
โอ้นั่นแดงหลายแดงอยู่
นั่นโอ้ครบ บูหลายแดงเด้หยิบขึ้นมาแล้วนี่
มันบอก เอาแดงนี่จ้ะเอาแดงนี่
บู เอาเอาเอาเขียน ให้แม่เราเขียนให้
หลายแดงแต่แดงหมดอายุ
แดงหมดอายุ แดงบ่มือมีหมด
อืม เขียนแม่ผู้เห็นเขียนแม่
อันใช่ล่ะแม่ตู้
ให้เราให้เราให้เรามาเขียนแม่ผู้เรา
แม่ตู้มาเขียน
ไม่ตู้มาเขียนตัว
เอามาเขียนมาเขียน
ให้ ผู้เล่าอันนี้อัน
ไม่ตู้ผู้สัตว์เนาะ
ที่ได้เพิ่นผู้มีเส้นทีละ
สัมผัสน่ะ
ผู้เส้นได้ผู้สัมผัสได้
เรามีเส้นมีเหลียวเห็น เอา เจ้าเห็นหยังแน่
ไอ้ตู้เขียนใส่เลยเห็นเลยตัวใด
เห็นน่ะ
มาเฮ้มาเฮ้
ถ้า
พี่เราไปตู้อยู่นะพี่รถ
มานี่
คักรถขนาด
จัง
เขียนตาหน้า
รถ
ซี่เนาะมันมีอั่นโตที่เห็นที่แรกนั่นจะให้อั่นเบิ่งจับใส่กันเอาเด้อคือว่าเพิ่นอยู่คนละหม่อง
โปรเลย เขียนตัวใหญ่ๆเด้ออย่าเขียนรีบ
เอาใหญ่ๆเด้อซ่าๆ
ซ่าซ่า
อ้าว ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
อืม อืมอืมเอาเอา
แล้วก็จะมีอันนี้บ่ทันได้จับคู่เด้อจ้าเด้อที่เห็นที่แรกเด้อ
อ่าอ่า โอ้
ที่เห็นที่แรกนะ บัดนี้ย่างเขาไปใกล้ๆ อันนี้คือเขาเบิ่งอยู่ไกล แล้วย่างเขาไปใกล้ๆเพิ่นสิเป็นจังซี่ เพิ่นจะเป็นมาจั่งซี่แหม
อืม
จังซี่
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า เลขอยู่ในตัวเดียวกันจังซี่
จังซี่
อืม
เพราะว่าอันเบิ่งไล่นี่ก็สิเป็นห้า
อืม
เบิ่งไล่นี่ก็เป็นเก้า
ค่ะ
จังซี่ล่ะค่ะ มีซ้ำนี่เลขที่เห็นอยู่ใน
เอานั่นสามห้ากับสามสองกับศูนย์บ่ได้จับคู่ให้บ่ให้เบิ่งให้แล้ว
อันนี้เบิ่งได้ไกล
ให้เบิ่งเอาค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาเบิ่งไล่
อันนี้เบิ่งไกล
เลี้ยวไกลบ่ค่ะ
ไกล เห็นจังเห็นเห็นเห็นมีมีเลขสี่ตัว
อืม อืม
แต่ว่าบัดไปเบิ่งไกลๆเห็นเลขตัวเดียวซ้ำนี่
อืม
อืม
บัดเลขตัวเดียวซ้ำนี่นี่เพิ่นสิมาจังสี่เพิ่นสิเป็นจังสี่เฮาเบิ่งสี่สิเป็นสิเป็นเก้า แต่เฮาเบิ่งมาสี่สิเป็นห้า
อืม อ๋ออยู่ในนั้นในหนึ่งตัวมีเลขสองตัว
จ้ะ ในตัวเดียวกัน
อืม
จ้ะ
ในตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ที่เป็นเก้ากับห้า
เป็นเก้ากับ
จ้ะ
เลยขยายผลออกมาเลยเป็นห้าเก้า
หา
แม่น
ซ้ำนี่แล้ว
เอาสนั่นจบบัดเนาะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะบ่ถึงบ่
ได้งามบ่เนาะ
อืม
จ้ะ
ได้งามบ่ตัวเนาะทั้งเฮ็ดได้มา
งาม
อืมคันนี้
บ่
งามแล้ว
บ่บ่ผิดหวังเนาะบัดนี้
ครับ
คันแดงจึงครึ่งนี่มันบ่ผิดหวังแล้วปูคันแดงจึงครึ่ง
ตามนิมิตนั่นล่ะ มันคักกันเนาะ
ตามนิมิตปูนิมิตว่าอันไปเบิ่งอยุดต้นไม้อยู่ข้างอ่างปู
น่ะตาม อืม เพิ่นก็ขึ้นให้อีหลีเนาะ
ค่ะ
ตามเพิ่นนั่นล่ะ
เดี๋ยวอัน
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเขาว่าเนาะ
ครับ
อันผู้ใดศรัทธาก็ได้จังซี่ล่ะ
เอาไปเบิ่งอยู่ต้นไม้ต่อบ่านี่พี่น้อง
ไอ้เบิ่งต่อเด้อตัวใหม่พาพญางไปเบิ่งเด้อลูก
ครับ ครับไปมันสิแม่น
หมุนมาให้
สัมภาษณ์แล้ว
บ่
เบิ่งจักหน่อยได้เด้อพี่น้องบัดนี้
สิแม่นบ่
ครับ
ไปเบิ่งต้นไม้ต่อเนาะ
เอาเอาเบิ่ง
โอ้ยอยู่ปากกาเขียนปากกา อ๋อเพิ่น
เดี๋ยวมีอันนี้อยู่
ได้ได้
โอ้
ได้ได้เบิ่งต้นไม้ต่อเฮา
อืมเดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้ต่อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังหมุน
ต้นเด้อต้นไม้ลงมาหลังนั่นไม้
ฝากให้ปู่บ่
ออกมา
ต้นไม้
บ่ได้เขียนมื้อหน้าบัดนี้
จังหมุนมาเบิ่งทางนี้จักหน่อย
พุ่นต้นไม้
พาไปเบิ่งพุ่นเจตูแล้วพาไปเบิ่งล่ะ
ครับ
ไปตู่พาไปเบิ่งอีกแล้ว
ไปเบิ่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันอยู่ต้นไม้น้ำเจตูเด้อค่ะ
เบิ่ง
พ่อไปนอนนี่ขอหมุนมาจักหน่อยด้วยนี่ให้เบิ่ง
พี่น้อง เอาปากกา
หาเรา
เดี๋ยว
จักหน่อย
นำเอา
เราเห็นต่างเพิ่นโชเพิ่นให้บ่คือกันค่ะ
เออไปหาตังโศกไปสู่มันเนาะ
ประกาศเดี๋ยวนะ
พี่เด้
ปากกาให้ปูให้ปู ให้ปูเอาไว้เลย
บ่ให้เราโลดเขียนให้แม่เราบ่บ่
ให้ปู่เพิ่นเขียน
เดี๋ยวนะ
โอเค
แม่เราเขียนเราเขียนเองโลดเห็นเราเขียนเองโลด
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้นี่
เขียนเจ้าของนั่นน่ะ
อ่า
แม่เขียนลงไปโลด
ห้าสามสองศูนย์ครับแต่ว่าเจตูเพิ่นบอกว่า หาที่ในวงกลมครับมันเป็นหากับเก้าว่าท่านเพิ่นก็เลยขยายผลออกมาเป็นหาเก้าครับท่านผู้ชมครับแม่นจังไดพี่น้องก็ไป
จ้าเอา ให้ปู ให้ปูเอาไว้ถ้าเขียนมันง่ายดี
เอาไว้นี่เนาะถ้าเขาจะ
วิเคราะห์ได้ครับตาม
ค่ะ
ได้ตัวแดงเนาะพอเนาะ
นี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ต้นไม้อีกเทื่อนึงครับ
เขาไม่เห็น
เจตู่เพิ่นกำลังพาไปครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับ
ปูคือหัวแต่บอกเนาะสร้างไงฝันเห็นสร้างไงติปู
ที่ที่มีฝัน สร้าง สร้างใหญ่สองตัว มันมันพากันลากลากมันโค้ลงน้ำมันมันจะขาขาคนขับแมคโคร เห็นแต่ที่จมแมคโครจมมาลงจมมาลง
ครับ
ชาวบ้านเลยมาซอยกันไล่ไล่มันขึ้นมันมันก็เลยปล่อยแมคโคร
ครับ
ปล่อยแมคโครขึ้นกับคนขับมันจมลงหลายเที่ยที่คน คนขับแมคโครอยู่ในซ่องกระจกกันบ่
ครับผม
ซ่องขับเลยก็ว่าว่าสิตายก็บ่ตายพวกมันก็แมคโครพ้นขึ้นเพื่อขึ้นนั่นแหละเป็นสร้างใหญ่สองตัวผัวกับเมีย
มาดึงรถแมคโคร
นั่นน่ะ เออเดี๋ยวแมคโครจมน้ำ
อืม
นั่นแหละ มันนี่คนขับเขาจะขาคนขับไปโค้ว่าไง
อืมสิขาคนขับบ่แม่ติ
แม่นขาคนขับ
แต่แสดงว่าเราก็แปลกเลยเนาะ
แปลกอยู่ตัวล่ะ
เราเครียดคนขับนี่เนาะ
สิเครียดคนขับไปโค้น่ะ
อืม
อืมน่ะผู้นิมิตจังซั่นล่ะเห็นช้างใหญ่สองตัวกับกับแมคโครคันหนึง
สร้าง
มันดึงลงน้ำมันโลดน่ะ
สร้างใหญ่สองตัวนี่มัน
เออบีบเอาแมคโครลงน้ำเขาดันซอยกันสิขายแมคโครนะ
ลงน้ำเลยเนาะ
เออเสียลงน้ำเลย
สร้างใหญ่สองตัวเป็น
แต่ว่า
สองเก้าเก้าสอง
แม่นอยู่ เศร้าชาวบ้านเลยมาซอยเอาแมคโครขึ้นได้นะเขาเลยแยกทางกันนี้ไผนี้มันเสีย
ครับ
สร้างเขาป่าไปคุ้มแมคโครก็ขึ้นมาสำบายรอดรอดรอดชีวิตจังซี่นะ
แต่ว่าปูนิมิตว่าเห็นอยู่ต้นไม้เนี่ยในคืนเดียวกันบ่ครับ
คนละคืนขึ้นก่อนฝันเห็นสร้างสองตัว
โอ้คืนก่อนนั่น
เออคืนขึ้นก่อนวันพระ
ครับ บัดคืนวันพระนี่ฝันว่าไปเบิ่งอันเนี้ยต้นไม้ว่า
เออเพิ่นบอกเบิ่งต้นไม้ให้เบิ่งต้นไม้ให้แหน่เพิ่นว่าจังซี่ อืมนั่นล่ะเพิ่นว่าจังซั่น
แสดงว่าสร้างมาก่อนเนาะปู
สร้างมาก่อน
สร้างมาก่อน
คืนเมื่อคืนเป็นคืนวันพระก็เลยฝันว่าไปเบิ่งอันเนี้ยอยู่ต้นไม้
เออเพิ่นบอกจังซี่เด้นิมิตบอก
ไปเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่ง
ถ้าลูกหลานเขาเบิ่งซั่นเบิ่งเอาเด้อไปลูกหลานไปเบิ่งเอาไป
เบิ่งน้ำเจตูเพิ่นไปเบิ่งอยู่ต้นไม้เพิ่นได้หยังเนาะเนาะ
ฮะ
จากจังซี่แล้วบัดที่นี่ก็ เนี่ยซ้ำนี่
ซ้ำนั่นนี่
จับใส่แล้วได้เนาะ
จับคู่แล้ว
ไปเมื่อกี้นี่เลขสามอยู่กลางเลขห้า
จับคู่นะครับ
ไปเมื่อกี้นี่เลขสามอยู่กลางเลขห้า
นั่นเราเห็นแล้วเอา
ชัดแล้วเพิ่นว่า
ผู้มีเสียนเพิ่นเฮ็ดให้ได้แล้ว
เจ้เพิ่นว่าอาจสิเป็นเทิงบนเทิงล่างเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ ที่เพิ่นนั่น
แต่ว่า
ออกมา
เห็นเห็นจังสี่แต่เก่าจะเป็นบนเป็นลาง
เพิ่นมีเสียนเนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดตู่เพิ่นเฮ็ดถึงแล้วเอา
ดีบ่ดีมาทั้งสามตัวตรงๆเพิ่นได้เนาะค่ะเจ้
ห้าเก้าสามจี
บ่อยากสิเว้า
เป็นไปได้หมด
เลขงาม
นั่น
มักบ่แอดมักบ่
มักนำกันบ่ล่ะ
มากค่ะมากค่ะ
ซองไม้ดู เข้าใจ
แล้วพอแล้วเพราะว่าเห็นคัก
เอาละเอาละเนาะเข้าใจแล้ว
มาแปลออกเป็นแบบนี้จ้ะ
เนาะ
มักตัวใดก็ซื้อเอา แต่ว่าอั่นเอาไปเสี่ยงซะก่อน
แม่นยังเหลือหลายมืออยู่เนาะ
จ้าจะเฝ้าลงทุนพากันเสี่ยงเบิ่งซะเกินแต่อัน
ตามที่
ที่แน่ๆก็ เกตูน่ะเห็นเลขหาตัวเดียว แต่ว่า ตัวเดียวกันจะมีทั้งเก้ามีสามมีห้า
ครับ
จบไปตัวกัน
ในตัวเดียวกันจ้ะ
จบเลยเนาะซั่น
จบเลย
จบเลย
คักแล้ว
คักแล้วเอาคักแล้วคักมันเห็นแล้วเด้
ปูเห็นเป็นโตจังสี่บ่อนุญาตถามค่ะ ในนิมิต
นิมิตเห็นนั่นสามกับหาแล้ว
โอ้นาน
ปูอันเดียวกันนั่นล่ะ
จักนี่นี่ว่าปูเห็นเป็นตัวใด
ปูยิ้มปุยปุยอยู่เนาะ
ไปที่แรกเห็นแต่หากับ
สาม
เก้า
คักแล้วคักแล้วห้อง
นั่นล่ะเห็นซ้ำนั่นล่ะ
เทคตัวปู
ก็บ่แน่แล้วเนาะค่ะ อาจสิทั้งสามตัวตรงๆนี่ก็ได้
นั่นนั่นเอา เป็นซอยสางเนาะ
เสียงเบิ่งสะกอนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ เป็นเพียงแนวทางค่ะ ให้โชคๆมันๆสู้ๆสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภา พร พารวยเด้อจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี มันๆคู่คนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ